อัปเดตราคาทองคำในประเทศ ทั้งทองคำแท่ง ทองรูปพรรณ กระชับฉับไว เพื่อไม่ให้พลาดราคาในวันต่อไป อย่าลืม กดติดตามช่องด้วยนะคะ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ 29 กันยายน โดยได้แรงหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง ติดต่อกันเป็นวันที่ 2 นอกจากนี้ความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ยังกระตุ้นให้นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย สัญญาทองคำส่งมอบเดือนธันวาคม พุ่งขึ้น 20.9 ดอลลาร์หรือ 1.11% ปิดที่ 1,903.2 ดอลลาร์เทียบต่ออซึ่งเป็นระดับปิดสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนปีนี้ ส่วนราคาทองคำในประเทศเมื่อวานนี้ ราคามีการปรับเปลี่ยนถึง 3 ครั้งภายใน 1 วัน ราคาทองคำในประเทศไทย วันที่ 30 กันยายน 2563 ตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ประกาศครั้งที่ 1 เวลา 9:26 น.ทองคำแท่ง 96.5% ขายออกบาทละ 28,400 บาท รับซื้อบาทละ 28,300 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ขายออกบาทละ 28,900 บาท รับซื้อบาทละ 27,788 บาท 28 สตางค์ มาดูราคาทองคำรูปพรรณแยกประเภทตามน้ำหนักกัน ราคาทองคำรูปพรรณ 96.5% ทอง 1 บาท ขายออกบาทละ 28,900 บาท ทอง 2 บาท ขายออก 57,800 บาท ทอง 2 สลึงหรือ 50 สตางค์ ขายออก 14,450 บาท ทอง 1 สลึง ขายออก 7,225 บาท ทองครึ่งสลึง ขายออก 3,612 บาท 50 สตางค์ ราคาทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดแต่ละร้าน ตามขนาดและลวดลาย แต่ส่วนมากจะราคาเฉลี่ยที่ 500 บาท ก่อนที่จะซื้อทุกครั้งโปรดตรวจสอบราคากับทางแต่ละร้านให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง